สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์บริการของ Best Service นะคะ ตอนแรกที่รู้จัก Best Service นี่ก็คือกำลังมองหารถมือสองอยู่ แล้วเป็นผู้หญิงที่แบบเขาเรียกอะไรไม่มีความรู้เรื่องรถเลย ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ก็พอดีมีเพื่อนเนี่ยค่ะ แนะนำมานะคะ ก็มาดูที่นี่ด้วยกัน จริงๆ มาเจอครั้งแรกก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะคะ ไปดูอยู่หลายเจ้าเหมือนกันเนาะ เพราะว่ารถคันหนึ่งก็ต้องตัดสินใจนิดนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าความประทับใจก็คือ แม้ตอนนั้นน่าจะยังไม่ได้ซื้อที่นี่อะค่ะ แต่ทั้งหม่ามาทั้งคุณโจ้เองก็คือได้ให้ข้อมูลเป็นอย่างดี ได้โทรไปว่าแบบเป็นยังไงบ้างวิธีการเลือกรถที่มันถูกต้องเป็นยังไง จริงๆแม้ตัวเองจะไม่ค่อยเข้าใจในรถมากนะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเนาะแต่ว่าที่นี่ก็คือดูแลเป็นอย่างดี และสุดท้ายคือที่ตัดสินใจเลือกที่นี่นะคะ ก็หนึ่งคือราคาด้วยแหละมั่นใจว่าเป็นราคาที่คุ้มอะค่ะแล้วก็ด้วยคุณภาพของรถที่คัดสรรมาให้เนี่ยดูแล้วคือรถมันค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ระดับหนึ่งอะค่ะแล้วตอนที่ไปทดลองได้เจอกับพนักงานได้เจอกับน้องๆ ต้องบอกว่าทุกขั้นตอนที่ได้เจอกับทุกๆคนที่นี่อะค่ะมันสร้างความประทับใจแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้มาหลอกเราหรือว่าไม่ได้มาสอดไส้อะไรเราน่าจะมั่นใจแล้วก็ดูแลเราได้อย่างแบบมีมาตรฐานจริงๆค่ะ สำหรับใครก็ตามนะคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยรถมือสองเนี่ยเป็น option เนาะโดยเฉพาะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนเลยค่ะ ให้ลองมาดูที่นี่อยู่ก่อนอันดับแรกเลยคุณภาพดีจริงๆ อันดับที่ 2 ไม่ได้บอกนะคะว่าราคาถูกหรือแพงหรือยังไง แต่ว่ามาดูแล้วเนี่ยเพื่อเทียบกับคุณภาพแล้วเนี่ยคือก็ คุ้มค่าค่ะ อยากเชิญชวนค่ะ